สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันในวันนี้ก็คงจะเล่าความคืบหน้าเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ข่าวสารในรอบวันที่มันน่าสนใจให้ได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วนะครับ Subscribe นี่ครับแล้วติดตามในทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่บนนี้เลยนะครับและมีเว็บไซต์ให้ได้ติดตาม ทั้งคอลัมน์ทั้งข่าวสารนะครับทั้งฟุตบอลไทยและบอลต่างประเทศด้วยนะครับในชื่อ think curve dot co ผมเริ่มต้นที่เรื่องของสุภโชคสารชาติก่อนละกันนะครับหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงสนามเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ให้กับซัปโปโรนะครับแล้วก็จากคอมเมนต์ของแฟนบอลในญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่จะใช้ช่องทาง Twitter เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าเกมที่ซัปโปโรบุกชนะคาชิวะเรโซ ห้าสี่ เนี่ยฟอร์มของเจ้าเช็คที่ลงเล่นราวๆสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยได้รับคำชื่นชมในเรื่องของวิธีการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็การมีส่วนสำคัญในการเล่นแบบโต้กลับที่ทำได้ดีแล้วก็ช่วยทีมทำประตูชัยได้ในช่วงนาทีสุดท้ายได้สำเร็จแล้วก็แฟนๆบางคนเนี่ยถึงกับยอมรับนะครับว่าฟอร์มดีๆแบบนี้เนี่ยสุภโชคควรจะยิงประตูที่หกให้กับทีมก็ลองไปดูกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคอมเมนต์ของแฟนๆก็บอกว่าประตูที่ทำให้ซัปโปโรชนะ ห้าสี่ เกิดจากการเล่นเกมรุกแบบเป็นทีมด้วยเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมของสุภโชคมิยาซาวะแล้วก็ชุนตะเข้ามาด้วยเทคนิคที่ยอดเยี่ยมทั้งสามคนเลยแล้วก็พร้อมจะเป็นคนใส่สกอร์ทุกคนเลยนะครับอีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าเห็นแล้วใช่ไหมนะครับว่าแฟนบอลเนี่ยเริ่มจะหลงรักสุภโชคแล้วครับเพราะว่าทุกคนอยากเห็นสุภโชคเนี่ยยิงประตูที่หกในเกมนี้ใจจะขาดส่วน เอ็ม วี พี หลายคนก็บอกว่าในเกมนี้เนี่ยมองไปสุภโชคเลยนะครับถึงแม้จะลงเล่นด้วยจำนวนเวลาซึ่งน้อยก็ตามเขาบอกว่าเช็คเล่นเกมบุกได้ดีมากๆโดยเฉพาะจังหวะที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวจะเห็นได้เลยว่าการเคลื่อนที่ของเช็คเนี่ยเริ่มเห็นชัดแล้วในตอนท้ายเกมว่ามีประโยชน์กับทีมมากข้อความนี้น่าสนใจเหมือนกันครับบอกว่าสุภโชคเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีจริงๆแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ super sub ก็ตามกรณีการเล่นร่วมกับเพื่อนครับยังมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกนะครับเช่นสุภโชคเล่นร่วมกับโคมาอิได้ดีมากๆหลังจากลงมาการทะลุแผงเกมรับด้วยความเร็วของเขานั้นจัดจ้านจริงๆส่วนลูกที่ห้าที่คนบอกกันนะครับว่าสุดยอดเนี่ยใครเห็นภาพไฮไลท์หรือว่าดูสดคงจะรู้นะครับว่าการสวนกลับเนี่ยทำได้โดยสุภโชคเป็นจุดเริ่มต้นและนี่คือปีที่ซัปโปโรเนี่ยเล่นได้ดีมากๆซึ่งแฟนบอลท่านนี้บอกว่าส่วนใหญ่ทุกคนพูดแบบนี้เป็นเสียงเดียวกันในการมีโอกาสไปดูที่สนาม แล้วก็อีกสองข้อความนะครับที่ผมเก็บมาเขาบอกว่าพยายามจับตาดูว่าเช็คจะลงมาทำอะไรได้บ้างแต่นักเตะไทยคนนี้สุดยอดจริงๆยิ่งกว่าที่เขาคิดไว้ และข้อความสุดท้ายบอกว่าว้าวเลยครับที่เห็นสุภโชคเล่นดีมากเก่งและสามารถสร้างโอกาสด้วยตัวเองได้ดีครับก็ตามเชียร์กันต่อนะครับสถานการณ์ของสุภโชคสารชาติส่วนชนาธิปสงกระสินเนี่ยก็แน่นอนครับข่าวหนาหูว่าจะกลับไทยผมก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้กำลังหาทางออกร่วมกันอยู่ระหว่างฟรอนตาเล่กับชนาธิปนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าจะกลับมาค้าแข้งที่ไทยด้วยสัญญายืมตัวพ่วงการซื้อขาดเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือปล่อยยืมตัวก่อนระยะสั้นๆในช่วงเวลาหกเดือนนะครับแล้วมกราคมกลับไปลุ้นสู้ตัวจริงกันใหม่ในกรณีที่โอนิกิกุนซือของฟรอนตาเล่เนี่ยขอลาออกจากผลงานที่ไม่ดีซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยชัดเจนนะครับว่าบอลของฟรอนตาเล่เนี่ยไม่ค่อยปลดโค้ชด้วยถ้าชนาธิปยังมีวาสนาในการเล่นกับเจลีกต่อเนี่ยโดยเฉพาะฟรอนตาเล่ซึ่งผู้บริหารแสดงจุดยืนว่าอยากใช้ชนาธิปเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางโอนิกิเนี่ยจะไขก๊อกลาออกจากผลงานที่ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดผลงานของฟรอนตาเล่ดันฟื้นขึ้นมาผมว่าเจชนาธิปเนี่ยโอกาสจะเล่นในเจลีกต่อก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะที่ผมทราบมาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า option ในตอนนี้ในกรณีที่ยังหาทางออกกันไม่ได้เนี่ยทางฟรอนตาเล่ยังไม่ปล่อยให้ทีมในเจลีกยืมแน่นอนครับส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกนะครับเริ่มต้นที่เรื่องของสุมัญญาปุริสายครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์อำลาทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็บอกว่าจะขอเป็นกองเชียร์ฉลามชลตลอดไปก็แน่นอนครับสุมัญญาเองเนี่ยผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมี offer เข้ามานะครับจากอุทัยธานี เอฟ ซี ครับให้สุมัญญาได้พิจารณาก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสุมัญญาเนี่ยย้ายไปอยู่กับภรรยาที่ชัยนาทซึ่งชัยนาทกับอุทัยธานีเนี่ยเดินทางไม่เกินสามสิบนาทีแล้วก็น่าจะรอทางฝั่งสุมัญญาตัดสินใจอีกครั้งว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยก็ลังเลเหมือนกันระหว่างเล่นกับเลิกเพราะว่าเงื่อนไขที่สุมัญญาอยากเล่นเนี่ยคือทีมทีมนั้นต้องมีความกระหายอยากจะประสบความสำเร็จและไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับไม่ต้องเหนื่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเล่นเนี่ยบางทีปีนึงหรือว่าเล็กนึงอาจจะเลิกเลยก็ได้ในที่สุดนะครับสุมัญญาดูเหมือนตัดสินใจแล้วครับว่าจะค้าแข้งต่อซึ่งอุทัยธานีตอบโจทย์จริงๆนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะปิดดีลกันลงหรือเปล่าถ้าปิดลงเนี่ยนะครับตรงนี้สุมัญญาก็จะไปบัญชาการเกมเป็นตัวทีเด็ดหรืออาจจะเป็นผู้เล่นหลักให้กับทางอุทัยธานีในบางช่วงเวลาซึ่งประสบการณ์ก็ถือว่าสำคัญนะครับกับนักเตะระดับนี้ที่จะช่วยทีมน้องใหม่ได้อีกหนึ่งคนที่จะย้ายไปอยู่กับอุทัยก็คือวัฒนาพลายนุ่มนะครับหลังหมดสัญญากับหนองบัวซึ่งฝ่ายบริหารอุทัยก็อยากได้ตัวกลับไปช่วยทีมอีกรอบอยู่แล้วครับขณะที่กุนซือก็ยังเป็นคนเดิมนะครับให้โอกาสโค้ชหนุ่มอย่างโค้ชโดภัทรพลนาประเสริฐได้คุมทีมต่อไปนะครับต่อกันที่เรื่องของกรวิทยาสานะครับหลังจากถูก บีจี ปทุมปล่อยตัวออกมาล่าสุดราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี เปิดตัวเจ้าสันเข้ามาร่วมถิ่นดราก้อนโซลาปาร์คเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยมีเสี่ยฟลุก ธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับร่วมถ่ายภาพชูเสื้อเปิดตัวในครั้งนี้กรวิทย์ย้ายมาอยู่กับ บีจี ปทุมในช่วงตลาดซื้อขายเลขสองที่เพิ่งจะจบไปของฤดูกาลที่ผ่านมาและก็มีโอกาสลงช่วยทีมทั้งหมดเก้านัดนะครับตัวจริงสองสำรองเจ็ดยิงไปหนึ่งลูกกับหนึ่งแอสซิสต์รวมทุกรายการจนกระทั่งย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของราชบุรีจะว่าไปแล้วนะครับกรวิทย์เนี่ยอาจจะถูกนำมาแทนที่ของแดเลเลยไหมน่าสนใจนะครับตำแหน่งหน้าเป้าแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นหน้ากึ่งปีกเพราะว่าราชบุรีในสไตล์กองหน้าตัวต่างชาติเท่านั้นแหละครับและต้องเป็นกองหน้าในสไตล์โป้งปิดบัญชีแต่การดึงนักเตะไทยเข้ามาก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะอีกหนึ่งคนที่จะเข้ามาที่ผมบอกไปก็คือศิวกรจักขุประสาทรวมถึงอดิศรพรหมรักนะครับที่รอการเปิดตัวหลังจากนี้นะครับส่วนโปลิสเทโรนะครับก็เซ็นสัญญาคว้าตัวอับดุลฮาฟิดบือรายเฮงวิงแบ็กซ้ายแล้วก็ปีกตัวจี๊ดจากสวัสดิ์แคทนครราชสีมาและเมียวมินลัตครับผู้รักษาประตูทีมชาติเมียนมามาร่วมทีมซึ่งเมียวมินลัตเนี่ยนะครับเคยอยู่กับราชบุรีมาก่อนส่วนอับดุลฮาฟิดบือรายเฮงนะครับแข้งชาวนราธิวาสในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของสวัสดิ์แคทนะครับลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ด นัดยิงสองลูกกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับในซีซั่นที่ผ่านมาก็จะมาเติมเต็มเกมรุกริมเส้นของโปลิสเทโรได้ดีอย่างแน่นอนส่วนการมาของเมียวมินลัตนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเมียนมาส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยมาอยู่กับราชบุรีโอกาสเล่นเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแต่การมาอยู่ตรงนี้ก็ถือเป็นการ comeback กลับมาใช้โควต้าอาเซียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากคนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นนักเตะทีมชาติมาเลเซียนะครับอย่างโดมินิกตันซึ่งก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นสักเท่าไหร่แต่ตรงนี้ประตูมือสองนะครับก็คงเอามาแทนที่ของกรพัฒน์นาลีจันทร์นั่นแหละครับเพราะมือหนึ่งยังไงก็คงเป็นสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลต่อไปแน่นอนตราบใดก็ตามที่ซุปเปอร์ตีเนี่ยยังไม่ได้ประกาศเลิกเล่นหรือแขวนสตั๊ดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซโค้เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Facebook ก็มี TikTok ก็มีแล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับ think curve dot co เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ